สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโฟอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงของการถามตอบรอบรู้เรื่องรักออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะโฟก็จะมีคำถามนะคะที่น่าสนใจนะคะมาตอบคำถามกันสดๆเลยนะคะมาดูคำถามแรกเลยนะคะ น้องถามว่าพี่โฟมีแชทไลน์ คุยกันกับหนุ่มฝรั่งนะคะเขาจะมาเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่เขามาแค่2อาทิตย์ แต่หนูทำงานหยุดอาทิตย์ละ2วัน หยุดอาทิตย์ละ2วันเท่านั้นนะคะ พยายามจะบอกเขาแต่เขาไม่เข้าใจ จะปฏิเสธยังไงแบบนุ่มนวลเพราะเรา take care เขาได้แค่รับเขาจากสนามบินแล้วก็มาทานข้าวเท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะถ้าเป็นในเคสลักษณะแบบนี้นะคะ แสดงว่าคือเป็นการไม่ใช่เป็นการออกเดทแบบซีเรียสเนาะอาจจะแบบคือนัดเจอกันแล้วก็ผู้ชายอยากจะมาเจอมาหาอะไรแบบนี้นะคะ เราจะปฏิเสธยังไง ในจุดนี้นะคะก็คงจะต้องบอกเขาไปตรงๆนะคะ บอกไปตามความเป็นจริงเลยว่าคือเราทำงานนะคะ แล้วเราไม่มีเวลาที่จะไป take care เขา แล้วก็ถ้าในช่วง หลังจากเลิกงานเราสามารถเจอเขาได้นะคะ ก็คือไปทัก ไปทานข้าวกันนะคะ ไปเดทกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปแบบเขาเรียกว่าไปเดทแบบ long term เดทแบบ long term หมายถึงว่าคือนัดกันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าเราหยุดกี่วันเราลางานได้กี่วัน แล้วก็ไปเดทต่างจังหวัดกันอะไรแบบนี้ ถ้าในลักษณะนี้จะตอบยังไงนะคะ พอดีว่าคือพี่โฟมไม่ได้เขียนกระดาน เพราะว่าวันนี้คือใช้กล้องข้างหน้านะคะ ถ้าเขียนแล้วมันจะกลับหัวมันจะมองไม่เห็น เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เขียนข้อความเนี้ยลงในคอมเมนต์ให้นะคะ หลังจากที่อัดคลิปวิดีโอนี้เสร็จนะคะ ก็เราควรที่จะตอบเขาไปตรงๆนะคะ บอกว่า I am so sorry because I have to work. I only have day off 2 day per week นะคะ I can pick you up at the airport and then we can have a dinner together นะคะ ก็บอกเขาประมาณเนี้ยบอกว่าwe can have dinner after I finish work นะคะ วันไหนเราต้องการนัดกันวันไหนก็บอกเขาไปนะคะ What date you prefer นะคะ I have day off Monday Tuesday หรือว่าวันไหนเราก็บอกไปนะคะ เปลี่ยนเวลาไปประมาณนี้นะคะ ถ้าเราบอกไปก็คือพูดลักษณะประมาณนี้คือถ้าฝรั่งที่ คนธรรมดาเนี่ยก็คงจะเข้าใจได้ดีนะคะ ก็คือคงจะเข้าใจในเหตุผลว่าคือเราจะต้องทำงานนะคะ แล้วทีนี้ถ้าลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าฝรั่งที่เขาอยากจะเดทเราแล้วก็อยากจะมีเวลาแบบคือ ทำความรู้จักกับเราจริงๆเนี่ยคือเขาก็จะ offer นะเขาจะ offer ว่าถ้าคุณลางานมากกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบนี้แบบประมาณว่า ลางานสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมถ้าแบบคุณจะต้องโดนหักเงินอะไรแบบนี้คือผมจะ ชดเชยให้อะไรแบบนี้นะคะ คือมันเคยมีนะคะลักษณะของ นักเรียนพี่โฟเนี่ยก็คือเขาจะ ชดเชยให้นะคะชดเชย ใน เวลาที่เราต้องหยุดงานแล้วเราต้องโดนหักเงินอะไรแบบนี้ค่ะคือมันจะต้องมีวิธีการพูดเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเราหยุดได้แค่2วันอะไรแบบนี้แล้วถ้าเราหยุดเกินเนี่ยเราจะต้องโดนหักเงินหักอะไรบางทีฝรั่งเขาไม่เข้าใจเพราะว่าอันนี้คือแบบมัน เขาเรียกว่ากฎระเบียบของเมืองไทยเรามันจะไม่เหมือนเขาเนาะอย่างของเขาเนี่ยคือเขาสามารถหยุดได้คือหยุดได้โดยที่ว่าคืออันเขาเรียกว่าคือ เขายังได้รับเงินเดือนอยู่อะไรแบบนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะต่างกันตรงนี้เราก็ต้องพยายามพูดแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูต่อว่าเผื่อจะมี คำถามอันไหนเพิ่มเติม ก็แต่ว่าพี่โฟก็ตอบไปหมดแล้วเนาะมันไม่ค่อยมีคำถามอะไร นะคะมีแต่ข้อความทักทายธรรมดานะคะ <laughs> โอเค ก็โอเคนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นการตอบคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะก็เผื่อถ้าใครนะคะที่ เข้ามาติดตามแล้วก็ยังดูคลิปวิดีโอของโฟอยู่นะคะสนใจอยากจะให้โฟพูดเรื่องไหนหรือว่าอยากจะให้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยสามารถฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะในคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอหรือเข้าไปที่ Facebook Page ของโฟนะคะเดี๋ยวโฟจะฝากลิงก์เอาไว้นะคะเพราะว่าโฟจะมีการไลฟ์สดนะคะทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะเผื่อใครอยากจะดูการถ่ายทอดสดแล้วก็ร่วมพูดคุยกับโฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะโฟก็จะมีการเล่นเกมนะคะเล่นเกมอันนี้เป็นที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าใครติดตามพรุ่งนี้นะคะจะเป็น topic ที่ น่าสนใจแล้วก็เยี่ยมยอดมากๆก็คือว่าโฟจะจับมือแชทนะคะพาเข้าไปทำเวิร์กช็อปในเว็บไซต์หาคู่จับมือสาวๆแชทสดๆเลยแล้วก็วิธีการดูโปรไฟล์นะคะว่าโปรไฟล์แบบไหนที่ไม่เข้าตาแล้วก็ร่วมเล่นเกมนะคะใครที่นะคะดูจนจบนะคะโฟจะมีเล่นเกมลุ้นรางวัลนะคะเรียนแชทสดๆนะคะเรียนแชทตัวต่อตัวกับโฟนะคะ2รางวัลเลยนะคะมูลค่า 12,000 บาทนะคะถ้าใครที่สนใจพรุ่งนี้เข้าไปที่ Facebook Page ของโฟนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ